กรกฎาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก ไขปริศนาพินัยกรรมของอดอล์ฟฮิตเลอร์ เอกสารสำคัญ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกเขียนขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตาย
เขามองเยอรมนีและตัวเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน และการตามล่าพิเศษที่จุดชนวนเพื่อหาเงินหลายล้านของฮิตเลอร์ที่หายไป
ร่วมเปิดเผยความลับภายในเอกสารนี้ในตามล่าสมบัติฮิตเลอร์ เดินทางไปยังแกรนสวรรณา ค้นหาสัตว์มีพิษที่อาศัยอยู่ในป่าลึกของประเทศเวเนซุเอลา ศึกษาพฤติกรรมของงู รวมไปถึงแมลงมีพิษ
เพื่อค้นหาความจริงในการอยู่ร่วมกับสัตว์ที่แสนจะอันตราย และเปิดเผยตำนานของสุดยอดสัตว์มีพิษ
ในนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ ภายใต้ร่มเงาของต้นมะเดื่อใหญ่ พบกับเรื่องราวชีวิตของครอบครัวสิงโต แห่งทุ่งหญ้าบูซานกา แอฟริกากลาง ที่นี่คือบ้านและอาณาเขตการปกครองของพวกมัน ในเจ้าป่าแห่งต้นไม้ ย้อนอดีต โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย เจาะลึกสาเหตุการตกของเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องยนต์ขัดข้อง หรือเป็นความผิดพลาดของลูกเรือ
มันน่าแปลกใจนะครับว่าการที่เครื่องบินชนครั้งใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับทิ้งหลักฐานไว้น้อยมากๆ ผมหมายถึงว่าทำไมล่ะ ข้อมูลมันหายไปไหนหมด
ติดตามในนักสืบสงครามโลก เปิดเผยความลับเบื้องหลังราชวงศ์ สาเหตุที่พระนางอลิซาเบธที่หนึ่งไม่อภิเษกสมรสและไม่มีรัชทายาท ข่าวลือที่อ้างว่านางไม่ใช่ผู้หญิงจริงหรือไม่
นี่คือเรื่องราวและความลี้ลับที่น่าตื่นตกใจเบื้องหลังราชินีพรหมจรรย์แห่งอังกฤษ
ติดตามในความลับหน้าประวัติศาสตร์ เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนกรกฎาคมทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า